อาอุบบิละห์มินัชชิยตอนอิรจิมแนีนั่บทอัลอิสลัษบทอัลอิสลัสเป็นบทมักกิยะที่กล่าวถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงเอกะรวมไว้ด้วยคุณลักษณะอันสมบูรณ์ทรงบริสุทธิ์จากลักษณะต่า,างๆท,ท,ที่บกพร่องไม่สมบูรณ์บทนี้ได้ตอบโต้พวกชาวคริสตท,ที่กล่าวว่ามีพระเจ้าสามอง และทรงตอบโต้พวกบูชาจเจวิตที่กำหนดให้พระองค์มีลูกมีหลานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอจงกล่าวเถิดม,มูฮัมหมัดว่าพระรงองค์อัลลอฮ์ทรงเอกะอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นที่พึ่ง พระองค์ไม่ประสูติและไม่ทรงถูกประสูติและไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์